วันนี้ไปจากที่เพราะว่าไหนๆก็ออกเนี่ย3ตัวบนเนี่ยตัว9เนี่ย9นี่มาแน่นอนล่ะ
เจ้าเมื่อทางบ้านเจ้าไปหนีหวยกระหังตัวเห็น
พี่ศรีไปแก้บนเมื่อวันที่3นะครับ
ให้บนมา
ก็ไปแก้บนทางด้าน ที่ถูกก็ไปแก้บนที่ศาลเมื่อกี้พ่อภูอะไรนะ
ผู้เงินนะ
ภูดิน
ผู้ดิน
ภูดิน
เจ้าพ่อผู้ดิน ผมไปมา
ก็ไปแก้บนแล้วเรียบร้อยแล้วหลังจากไปแก้บนเนี่ยกลับมาฝันอีกไหม
ฝันแกมาหาเลย
ฝันว่าจังไง มาหาเลย
มีผู้หญิงมีผู้หญิงแต่งตัวสวยๆใส่ชุดไทยน่ะ สีน้ำเงิน
อ่า
แกมาหา
อ่า
แกมาเดินมานะเข้ามาถึงบ้าน
ครับ
ผมนอนอยู่ผมรู้สึกว่าผมนอนนะผมหลับแกมาจับขาผมเนี่ย
อ๋อจับขา
จับขาผมเนี่ย
ครับ
มันตื่นมาก็เอ๊ะ ยายมาจับขาทำไมผมว่าเงี้ยไม่ใช่ผมฝัน
<laughs> เออเป็นความฝัน
ไม่ผมฝันงวดที่แล้วว่าผู้หญิงเหมือนกันมาบอกผม 30
อ่า อ่า
หวยออกแล้ว30เขาว่าเงี้ยงวดที่แล้วเนี่ย
อ่า อ่า
แต่งวดที่แกก็บอกผมว่า ผมก็เลยบอกว่า แกมา จับขาให้
จับ
รู้สึกตัวไง
อ่า
ว่านอนฝัน
ครับ
เมื่อคืนนี้ผมก็ฝันนะ
อ่า
แต่ว่า10เนี่ย เป็นผมว่าคนนั้นแหละมาบอกผมคนที่ผมไปแก้บนนั่นแหละมาบอก10
อ่า อ่า
ผมคุยกับตาเขียวอยู่ว่า
อ่า
เลขตัวเดียวกันเหมือนกันล่ะ
ครับ
10
อืม
ผมโทรบอกตั้งแต่เช้าเลยว่า ได้10ผมว่าเงี้ย
ได้10 บาท
ได้10ได้ 10 ได้10มาสองให้แค่เลข2ตัวเป็นเลข10
อ่าได้ 10 อ่า
มาบอกผม
อ่า
10กับตาเขียวก็ว่าที่แรกยังไม่รู้จักนะว่าแกได้10นะ
นะฮะ ครับ
ยังแกก็จะไม่บอกผมนะ
อ่า
ว่าได้ 10แต่แกก็ว่าแกมาเข้าฝัน2วันแล้วแต่ยังไม่บอก
อ่าฮะ ครับ ครับ
แกก็ โทรผมเลยโทรไปถามในตัวไหนแกก็ว่า510
อ่าฮะ อ่า
แต่ผมไม่ได้510
อ่า
ผมไม่ชอบเลข5งวดนี้เหมือนกันนะงวดนี้ก็
ไม่ชอบเลขห้าคือกัน
ไม่ชอบ
เมื่องวดที่แล้วก็อย่างเงี้ยพี่ศรีก็ไม่ชอบเลขห้า
ผมไม่ชอบเลข 5
แต่พี่ศรีบอกว่าชอบเลขหกก็ได้มา530แต่พี่ศรีก็บอกว่าชอบเลขหกก็เลยบอกว่า630ดีกว่า
ครับผมบอก 30
มันก็เลยเข้าประเด็นแก๊ป
ครับ
สามตัวเนาะ คือกัน
9
อ่า มันสิมีโฉลกเลขเก้ากับเลขสี่ผมสิว่าผมจะกำลังจะพูดกับพี่ศรีว่า เลขสี่กับเลขเก้าน่ะพี่ศรีชอบตัวไหน
ชอบ9นะ
เพราะว่าผมได้มาสองตัวนี่
วันเนี้ย ครับ
เพราะว่าเราก็คุยกันหมดเนาะพี่ศรีก็จะโทรมาคุยกับผมนะเรื่องว่าตัวเลขได้ตัวไหนได้ตัวไหนชอบตัวไหนตัวไหนที่มีแนวโน้มอย่างงวดที่แล้วก็บอกว่าศูนย์มาแท้
ครับ
มีศูนย์แท้เนาะ
ครับ
เราเว้ากันจนมือสุดท้าย
ครับผมมึงดูกระแสนะว่างวดที่แล้วผ่านมานะ
<laughs> ครับ
ผมดูกระแสว่า60ก็ไม่สอบ
อืม
ไม่ชอบนะ60นะ
อ่า
แต่ผมมันจะเป็นไงกินใจคือ30เนี่ยผมชอบบอกว่าใครพูดยังไงผมก็
ยังไงก็มา
มา
อาจารย์คนไหนจะมีเลขอะไรก็แล้วแต่ก็มานะเราชอบตัวของเราอย่างนี้คือเราพี่ศรีจะเป็นคนที่ชอบตัวไหนก็จะจัดตัวนั้นหนักๆนะ
คนไหนก็ ผมไม่เอา มา ครับแต่ว่างวดนี้ผมบอกเลยล่ะว่า910เนี่ย
มีแนวโน้ม
มีแนวโน้มแน่นอน
มีแนวโน้มแน่ๆ
แน่
ฝันคือจังสี่คือเขามาบอกคนเดิมมาบอก
ครับเป็นผู้หญิงนะ
คนเดิมมาบอก
เป็นผู้หญิงแหละ
เออ
กับผู้หญิงทั้งสองคืนผมวันทั้งสองคืนเลยแต่ผมมาปุ๋ยตะเกียวฟังเลยเพราะว่าผมบอกว่า
ครับ อ่า
ย่าปูแห่ตัวใด
อ่าฮะ
แกก็ว่าทำไมได้เหมือนกันนะแกว่า
อ่า
เนี่ยกันตะวูแกโทรไปถามหมวยน่ะ
อ่า
ผมเลย ปูที่เราไปจับไปเอาตั้งศาลวันนี้นะ
อ่า
แกก็ให้เราไม่แกให้เรา335ใช่ไหม
อ่า
ใช่
335
335แต่ว่ามัน เหมือนมันเป็นที่ทางเดินเนาะ
อืม
ทางเดินแบบว่า
วิ่งไปวิ่งมาทางผ่าน
เดิน พึ่งไปพึ่งมาทางผ่าน
แล้วทางตรงนั้นที่เขาเอาขยะไปทิ้งนำ
มันเป็นทางผ่านแต่ผมว่า ถ้าว่าจะว่า ถ้าจะเอาจานแมวไปเอาอีกผมว่ามัน เขาคุยกับผมแล้วเขาว่าไม่ต้องหรอก
มี
เลขมันถูกแล้วเขาว่างี้
อืม อืม
เขาคุยกับผมว่ามันถูก แต่เขาก็ยืนยันว่า510ได้ไหมเขายืนยัน510แต่ผมไม่ชอบ
อืม อืม
แต่แทงอยู่นิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละ
ครับ
510
ครับ
แต่ตัวจริงมันผมแทงแน่ๆคือ910
อือฮึ ก็คือ แน่ชัดแน่ๆอยู่ที่ 910แน่
ครับ
ซ้ำนี่แต่ว่า
เจ็บเลยแหละ
มันยังไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยว พี่ศรีก็จะชอบแบบ เข้าฝันบ้างอะไรบ้างต่อไปเพราะว่ามันก็ช่วงนี้ก็คือกำลังเริ่มเขาเรียกว่ากำลังเริ่มแรกๆมาแต่ว่าเด็ด
อืม
ให้มาอาจจะคืนนี้ไปเราไปศาลเขาแล้วเขาอาจจะมาย้ำถ้าตัวเดิมก็ยิ่งอัดหนักไง
อืม ใช่
ก็เหมือนทุกครั้งอ่ะที่เราคุยกันเพราะถ้าตัวเนี้ยถ้าแมงตัวนี้จริงๆอ่ะมันต้องอัด ถ้างั้น30จัดหนักเลยว่าซะเนาะ
ครับ
มือนั่นเว้าจังสี่เลย 30เอาคักๆเลยเอาไอ้แบบ
ครับ ปกตินี่ถ้าหวยถูกผมจะพัน ไม่เกิน2 ครั้งเขามาบอก
ไม่เกิน2ครั้ง
ไม่เกิน2 ครั้งงวดที่แล้วเหมือนกันที่ผมว่าได้03เนี่ยผมฝันไปจากไปศาลมานอนฝัน
อ่า ครับ
คืนนั้นนะเขาบอกว่า หวยออกแล้ว30 30มันย้ำผม
อ่า อ่า
จนถึงวันหวยออกนะ
ครับ
ผมไม่มีฝันเลยล่ะ
ไม่มีฝันเลย
ไม่มี
30ตัวนั้นมาตัวเดียวจนวันัสุดท้าย
ต วเดียวถึงวันสุดท้ายเลยล่ะผมฝัน
จนวันสุดท้ายและช่วงชั่วโมงแทบสุดท้าย
เออ
พี่ศรีบอกโทรไป
คือ
ไม่
หานะพี่ศรีก็โทรไปหาผมว่าไง
อืม
โอ้ยมาสมานแท้ๆว่ะ
สามตัวเนี่ยสามตัวบนนี่นะ
ครับสาธุเดี๋ยวผม
แต่ว่า ตัวเป็นเลขหาเนี่ยผมว่าผมกับแบบพวกนึงล่ะผมบ่มัก
บอกอืม
งวดที่ออกอันนี้เพิ่นให้530เนี่ยผมบ่มักผมมักหก ผมมักเลขหกผมว่ามันต้องมา630แน่นอนล่ะเอองวดที่แล้ว
บอก นั่นแหละเราให้630 ตามอาจารย์เขียวให้โอ้อาจารย์สีให้หน่อยนะเอาอาจารย์ตามสี
เออ ผม บ่มักเลขหา เพราะว่าจังได๋ล่ะแต่ว่าวันนี้ผมว่าวันนี้ไปจองที่เพราะว่าไหนๆก็ออกแน่ สามตัวบนเนี่ยตัวเก้าเนี่ย เก้านี่มาแน่นอนล่ะ
เจ้าเมื่อทั้งบ้านเจ้าไปหนีหัวสะพานเสีย
ก็ ว่าผมฝันอย่างเงี้ยพี่ศรีมั่นใจคักมือนั้นเนาะเว่า
มั่นใจครับมั่นใจ
ผมฝันอย่างนี้แหละ ถ้าฝันแบบนี้ยังไงก็มายังไงเลขนี้ที่ผมได้เนี่ยมันยังไงก็มาต้องถูกคักๆว่ะว่างั้นเลย
เหมือน09เหรอผมมันเหมือน
เออ
โทรศัพท์มัน
09เลยนะ
เออฮะ
ราคา40,000เลย
เหมือน09เลย
ใช่
อ่า
เนี่ย
09งวด 09 ฝันว่าจะ
บอกค่อยๆชัดเลย
ซื้อใส่ทองเหมือนกันนะ
ซื้อใส่ทองกัน
เออใส่กำไรแขนเนี่ย
อ่า
ตอนนั้นก็ใส่
บอกไปบ่ได้เข้าใจ
ไอ้ซื้อทองใส่
โอ้เนาะลองตามนะกับเลข10 บวก 9ว่าซั่นเอา9มาเพิ่ม
ครับ
จังได้เจ้าบ่บอก910ตัวแต่บอกได้10บวก9อยู่ซั่นเนาะ
<laughs>
เอา เออว่าเอาอะไรก็แล้วแต่เนาะก็อยู่ที่ดุลพินิจของเรานะครับการพวกเนี้ยบางทีก็มันก็ถูกจริงมันก็มีถูกมีผิดมันเรื่องธรรมดานะครับช่วงนี้คิดว่าพี่ศรีดวงกำลังมานะครับถ้าเจอแอดประวัตินะ พี่ศรีมีดวงแน่มาแน่นะครับก็ขอบคุณพี่ศรีนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณนะ
ครับ
หมู่เขาไปหาหมู่กันว่าซั่นหมู่สิอยู่บ่ล่ะหมู่นึงก็ออกไป
ครับ
หาหกคือกันบ่
หาแนวกินเลย
ครับ
อืม จะเขียวบอก